อวกาศเสร็จแล้วเราลงมานั่งรถไฟเล่นกันครับจิมมี่ อ้าวสนุก
พูนพูนจุกกระจักกระจัก
ชึกชัก ชึกชักชึกชักชึกกระชักปูนปูน
อันนี้ฉันเองไม่ใช่สัน
Mission to the Galaxy ไปจิมมี่ไปปะ
มา อยากระบายสี
นี่ไงระบายได้คือระบายสีระบายไปเลยเลือกรูปอะไรยานอวกาศเหรอ
เอา
เอารูปอะไร
อันนี้
ระบายไปเลยให้สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นสีอันนี้เป็น
ได้ อันนี้เรียกว่าสีเทียนอันนี้เป็นสีไม้อันนี้เป็นกบเหลา
อันนี้เป็นสีไม้ อันนี้เป็นสีแล้วอันนี้เป็นสีไม้
อันนี้เป็นสีไม้อันนี้เป็นสีเทียนอ้าวระบายจะมีเอารูปไหนรูปนี้นะ
เอาลูกนี้ เอาลูกนี้เอาสีดำ
โอเคระบายเลยให้สวยๆนะ
เปลี่ยน
เอาให้สวยๆสวยๆนะ ระบายให้สวยๆระบายอวกาศไปเลยจ้า ระบายไปสวยๆยานอวกาศของจิมมี่ เรามาอยู่ที่ Mission to the Galaxy Terminal pattaya เขามีกิจกรรมเราแวะมา ไอ้สีชมพูสีส้มโอเค สวยปะน่ะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เกือบเต็มแล้วจิมมี่เกือบเต็มแล้วสู้ๆสู้ๆครับผม สวยงามสวยงามสวยงาม
นี่
ไอ้จิมมี่เสร็จแล้วเหรอโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้สวยงามอวกาศของจิมมี่เทแดนี่มามาระบายโลกของมามาสวยปะจิมมี่ ของมาสวยปะ
เฮ้ยมามาไม่กดเลยอ่ะ
ไม่สวยเลยเหรอ
เนี่ยมามาระบายอย่างนี้
สอนอีกต่างหาก ระบายยังไง กดจนเข้มอ้าวพังเลยของมามา
อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคของจิมมี่สวยใช่ไหม
ใช่
ไปเดินดูต่ออันนี้เป็นอะไรอะถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเฉยๆเหรอ นี่เป็นอวกาศ VR Laser อ๋อจิมมี่นี่มันอ่ะ พี่บอกว่าไปเล่นกิจกรรมแล้วมาแลกเอาจิมมี่เริ่มกิจกรรมหนึ่งเปิดพาสปอร์ตได้พาสปอร์ตมาแล้วเนี่ยให้ทำอะไร อันแรกให้ทำอะไร
อันแรก
เอามาเขียนชื่อให้ก่อน ก็คือเราไปได้พาสปอร์ตมาแล้วก็จิมมี่จะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ4อย่างแล้วพอทำสำเร็จก็จะเอาไปแลกของรางวัลได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลย ไป ไปจิมมี่เข้า mission ที่3ถ่ายรูปกับอันนี้คือ mission ที่3ถ่ายรูปกับดวงจันทร์ ถ่ายรูปก่อนเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จหันหน้ามา1 2 3หันหน้ามา โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว อันนี้เป็นอะไรจิมมี่เข้าไปดูดิลูก
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
อันนี้เป็นเหมือนแบบดาวพลูโต อันนี้เป็น space นี่โอเคอันนี้สวยงาม อันนี้สวยงามครับผมฟิวฟิวฟิวโอเคทำไมนั่งนิ่งจังอ่ะ เฮ้ยชา ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ กระโดดเหรอกระโดดดาวพลูโตเหรอเอ้ยไม่ใช่นะเป็น moon to the moon to the มาครับอันนี้เรากำลังอยู่บนดาวอะไรเนี่ยจิมมี่ ดาวอะไร นี่มันดาวอะไร นี่มันดาวอะไรดันไปก็ดันมาแรงโน้มถ่วงของโลกครับผม
โอ้ยมันเปลี่ยนสี
เฮ้ยมันเปลี่ยนสี เฮ้ยมันเปลี่ยนสี สีอะไรต่อ
สีเขียวแล้วน่ะ
สีเขียว สีเขียวอะไรต่อ สีเหลือง สีเหลืองอันนี้เราจำลองเหมือนว่าแบบอ้อยเฮ้ย หยุดไม่อยู่แล้วครับผม หยุดไม่อยู่แล้วครับผม ทำอย่างไรดีครับ ไป โอเคไปทำภารกิจต่อไปจิมมี่ต้องทำภารกิจให้เสร็จนะจิมมี่จะได้ ท่าอะไรนี่ท่าอะไรจิมมี่ หันหน้าหันหน้ามาหันหลังทำไม ท่าอะไร หันหน้า หน้า หน้าดีหน้าหน้า โอเค
ไหน
การพอความรู้อะไรเพิ่มเติมจะสามารถถามได้เลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นข้อมูลเชิงวิชาการขึ้นมานิดนึงใช่
วิทยาศาสตร์เนี่ยอ๋อโอเคค่ะเออตักเล่นเฉยๆแค่นั้นแหละลูก
ระวังนะครับระวังนะครับตัก
เอา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เบาๆเบา
เออ
มาให้เจ๊ก่อน
ๆแล้วก็เบาไม่ต้องยกขึ้นสูงนะ
อ่า
อันนี้ดัง
ไม่ต้องยกสูง
เล่นอันนี้อ่ะ
โอเคโอเคโอเครอคิวรอคิวรอ
ไม่ ต้องยกสูง
มาพี่ประทับตาให้เราลูก
เออ โอเคด่านที่สองอันนี้คือด่านที่สอง
เอามาให้แม่
จำลองระดับความสูงต่ำของภูมิประเทศแบบโต้ตอบกับผู้ใช้โดยแสดงความต่างโอ้โอเค
โอเคมาลูกมา
หน้านี่ไม่ใช่ให้พี่สแตมป์ให้พี่สแตมป์หน้าเมื่อกี้ที่จิมมี่เล่นอ่ะจะได้คนตุ๊กตา หน้าสองให้พี่สแตมป์หน้าสอง อ้าวให้พี่สแตมป์ แป๊บนึงเหลือภารกิจสุดท้ายจิมมี่
โตขึ้นอยากเป็นนักบินอวกาศใช่ไหมคะ
นี่ ว้าวโอเคอันนี้ค่ะ5ค่ะ
อยากได้แล้ว
ภารกิจสุดท้ายจิมมี่ภารกิจสุดท้าย
อยากได้แล้ว
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
อ๋อ
นักบิน นักบินแล้วอะไรอีกลูก
นักบินแล้ว
มาให้แม่
ตำรวจ
ฮะแล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ ตำรวจ
ตำรวจ โอเค
เสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วลูก
เรียกไปได้อะนอน
จิมมี่ทำภารกิจเสร็จแล้วเอาปากกาไปคืนพี่ทำภารกิจเสร็จแล้ว แล้วก็ไปเอาแลกตุ๊กตามาเอาเร็ว เสร็จแล้วค่ะ เลือกได้เลยนะคะเย้เลือกได้เลยจิมมี่ เลือกได้เลย
มีแบบเรียนแล้วค่ะ
เอาแบบเดียว โอเคได้อันนี้เรียบร้อย ไป จิมมี่ทำภารกิจเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว
อยากเอานี้
ได้แล้วจิมมี่ได้มาแล้วไงโอเค
เราอยากใส่ชุดแบบนี้ป่ะ ใส่เหรอ
เราเล่นอวกาศเสร็จแล้วเราลงมานั่งรถไฟเล่นกันครับจิมมี่ อ้าวสนุก
ปูนปูนจุกกระจักกระจัก
จึกจัก จึกจักจึกจักจึกกระชักปูนปูน
นี่ชั้นเอ็มไม่ใช่ชั้น
ชั้น M
9
อันนี้เราอยู่ที่ชั้น M ของ terminal 21 เรากำลังนั่งรถไฟชมรอบๆชั้น นี่ชมบรรยากาศรอบๆเมืองเหมือนเราอยู่ในเมือง
เมืองอะไร
terminal 21 ไง เข้าใจเปล่าสนุกเปล่าเมื่อกี้ตะลุยอวกาศอะ ไปเลยไปเลย
มีแค่สองชั้นเอง
พูด มีแค่5ด่านจิมมี่ได้อะไรมานะเมื่อกี้รางวัลน่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ของรางวัลของเราครับผมที่จิมมี่ไปภารกิจไป mission complete มาแล้วเรียบร้อย นั่งรถไฟเล่นทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะ
ไม่มีเสียงเลย
ปูน ไม่มีเสียงรถไฟ ปูนปูนกระฉิกกระฉัก
เสียง
ปูนปูนกระฉิกกระฉัก ปูนปูนกระฉิกกระฉัก ปูนปูน ปูนปูนกระฉิกกระฉัก เย้ หอมมากหอมขนมปังเบทอปเจ้านี้อร่อยมาก แบรนด์นี้อร่อยมากหมาหมาหมาหอมโอ้ยเขาพาเรามาโซนหอมหอมมาจิมี่
2
ไปต่อเลยไป นี่เราผ่านหอไอเฟลอีกรอบนึงแล้วครับผมขากลับครับผมไป
ขากลับคือไอมู
ใช่ นี
ไอมูวัด่เสร็จ
เย้เราถึงแล้วเราคบกันไปกันมาหนึ่งรอบ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.